สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้จิมพาเพื่อนๆมาเข้าสวนบอนนะคะ วันนี้ จะพาเพื่อนๆมาแยกนะคะ แยกต้นบอนนะคะ บอนจอมบอนหัวที่เรา ผ่านะคะ ผ่าตัดจอมไปนะคะ แล้วทีนี้งอกตรงหัวเขาก็งอกมานะคะ เพื่อที่จะเตรียมจะเป็นบอนกอนะคะ จิมก็ จะมาแยกนะคะ เนื่องจากมีลูกค้านะคะ FC เพื่อนๆพี่น้องเนาะ ขอแบ่งนะคะ ก็เลยจะมาแยกใส่กระถางเอาไว้ให้นะคะ เพื่อที่จะได้ แข็งแรง จับรากเร็วจะได้ส่งต่อไปนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า มีกี่ต้นนะคะ จะแยกกันยังไงนะคะเพื่อนๆไป ค่ะเพื่อนๆนี่คือบอนสีหงหยกนะคะเพื่อนๆที่จิมดึงนะคะ ดึงใบโรยทิ้งแล้วทีนี้มันหลุดมาทั้งยวงนะคะ เพื่อนจิมก็เอาไปแช่น้ำเนาะ แช่น้ำแล้วทีนี้มันก็งอกรากออกมานะคะ มันงอกมันหลุดมาแค่ มีชิ้นเนื้อติดนิดเดียวนะคะ จิมนึกว่าจะไม่รอดเนาะ ก็เลยเอาไปแช่น้ำทิ้งไว้ก็เลยมันงอกออกมานะคะหมายถึงชิ้นนี้นะคะนี่ชิ้นโจมนะคะ ทีนี้มันใบมันโรยไปที่เราดึงมาต้นหนึ่งอะเนาะ มันโรยไปนะคะ แล้วที่มันงอกมาใหม่นะคะ ชิ้นที่เราเอาไปแช่น้ำนะคะ คือชิ้นนี้นะคะ อันนี้ก็คือชิ้นหัวนะคะ นี่ที่จิมจะมาผ่าเนาะมีทั้งหมด4ต้นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็มีลูกค้า ขอจอง2ต้นนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอจอง2ต้นและ นะคะ นั่นแหละมี4ต้นขอจองแล้วจิมจะมา แยกลงกระถางนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆจิมก็จะเทน้ำนะคะ ลองดูก่อนนะคะ ให้มันเห็นรากเห็นต้นเขานะคะ เราจะได้ทำการแงะนะคะ ทำการแงะแบบ ง่ายเนาะ นี่ค่ะจิมก็จะทำแบบนี้แหละ ให้แต่เห็นต้นเห็นรากเขานะคะ ก็แงะแบบง่ายๆเลยนะคะ จิมทำอะไรง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ นี่พอมองเห็นแล้วนะคะต้นนี้ต้นนี้นะคะ เราก็พอมองเห็นแล้วเนาะ เราก็เทแบบแรงๆให้มันกระแทกกระแทกนะคะ ให้มันเห็นรากเขา มาเพื่อนๆต่อไปแล้วก็มาแงะกันเลยนะคะ เรามองเห็นอย่างนี้แล้วเนาะเราก็ ดูตรงไหนที่มันมีรากติดนะคะเพื่อนๆ เราก็งัดไปให้มันมีรากติดอยู่สักนิดหน่อยนะคะ บอนสีเขาไม่ตายง่ายนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ให้มันมีรากติดไปบ้างนะคะ แล้วก็ดึงให้มันมีรากติดไปนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่มีหน่อนะคะ มีหน่อ มีเขี้ยวติดไปด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ บอนแงะหนอมันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ มันจะมีเขี้ยวติดไปด้วย แล้วก็ มันจะมีหน่อ มีรากมีรากนะคะนี่ เปอร์เซ็นต์มันจะรอดมันจะเยอะนะคะ กว่าบอนนะ บอนผ่านะคะเพื่อน เปอร์เซ็นต์รอดแล้วก็เปอร์เซ็นต์ไม่เพลงนะคะเพื่อนเนาะบอนผ่าบางทีไม่เพลงถ้าแงะไปอย่างนี้ก็คือ สวยแบบนี้เลยนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ติดเขี้ยวไปด้วยนะจิมก็จะแยกอย่างนี้นะคะ <coughs> เพื่อนๆต่อไป ต้นนี้เนาะ เดี๋ยวจิมก็จะทานะคะ ปูนแดงนะคะเพื่อน ต้นนี้ไม่มีรากติดไม่เป็นไรนะคะเพื่อน จิมก็จะไม่ส่งนะต้นนี้เนี่ยจิมก็จะทำการชำเอาไว้ก่อนนะคะ แต่ชิ้นขนาดนี้คือมันไม่ตายเนาะ นี่ค่ะมันมีชิ้น อย่างนี้เราเอาไปแช่น้ำก่อนเนาะให้มันงอกรากมาเราถึงจะเอาไปปลูกนะคะไม่เป็นไรนะคะ นะคะ เดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ ต่อไปต้นนี้เนาะ ไอ้จิมจะทาปูนนะคะก็เลยยังไม่ นี่เคี่ยวออกมาอีกเยอะนะคะเนี่ยเคี่ยวออกมาอีกนะคะตรงนี้ มีอีกนะคะ เดี๋ยวจะเอาตรงนี้เนาะเพราะว่ามีรากออกมาแล้วนะคะ <coughs> นี่ค่ะ นี่คือได้รากมาด้วยนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะทาปูนแดงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หงหยกนะคะ ก็ จิมจะชำจนกว่ามันจะมีเนี่ยหลอดออกมาตรงนี้นะคะถึงจะส่งนะ นี่ค่ะ สองต้นเนาะอีกต้นหนึ่งยังไม่นับนะคะยังไม่มีรากออก เราจะส่งเฉพาะต้นที่มีรากนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เลยเนาะจะได้รากของเขาด้วยนะคะเพื่อนๆ จิมเห็นเขี้ยวอยู่ตรงนี้ไม่อยากให้หลุดไปนะจิมจะ เอาแค่ตรงนี้พอ เขี้ยวนี้คือจะเอาไว้นะคะมันมีเขี้ยวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ คือไม่อยากให้หลุดไปนะคะนี่ค่ะประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าจะชำจนกว่าจะมี รากมีหลอดออกมาตรงนี้นะคะแต่หลอดมาแล้วแหละนะคะนี่ ถึงจะส่งเนาะนี่ค่ะ ต่อไปจิมก็จะทาปูนแดงนะชิ้นส่วนนี้นะคะจิมจะทาปูนแดง นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาปูนมาทานะคะเพื่อนๆนี่ก็คือปูนแดงของเรานะคะ นี่ค่ะ ทารักษา แผลเชื้อราเข้าไว้ทายาเข้าให้ ยาแดงนะคะ เป็นยาแดงของเรานะคะ ขนาดคนยังทานะยุงกัดก็ใช้นี่ทานะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ เอาดินกลบๆหน่อยนะคะ โอ้ยตรงนี้มีแผลหนึ่งลืม มีแผลหนึ่งค่ะนี่ มีสี่แผลสี่ต้นนะคะนี่ค่ะ แล้วก็เอาดินกลบๆหน่อยนึง นะคะ ก็ทางนี้นะคะเราก็ทาด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยทางนี้เราก็ทาด้วย แล้วเราก็เอาไปปลูกเนาะ อุ้ย ตีลังกา เนี่ย ทาไว้เลย ทาบางคนก็ไม่ทาละค่ะทาก็ได้ไม่ทาก็ได้เนาะแต่ จิมก็อยากทานี่แหละให้มัน สบายใจเรา <laughs> นะคะติดแล้วเนาะต่อไปเราไปลงปลูกกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นดินปลูกของเรานะคะมีทั้งตอนนี้ปิจิมไปได้มานะ มีทั้งใบมะขาม <laughs> มีทั้งก้ามปูนะคะและปุ๋ยนะมีทั้งเศษฟางใบไผ่นะ ครบทุกอย่างเลยนะคะวันนี้ดินปลูกของเรานะคะ <laughs> รวมรสเลย ค่ะเพื่อนๆนี่ดินก็เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาลงปลูกนะคะเอารากนะคะ รากมันยาวไปดิดนิดนึงนะ เด็ดออกไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเขาก็งอกมาใหม่เนาะ นี่เราก็วางอย่างนี้นะคะ อันนี้มีรากแล้วก็ลงปลูกได้เลยนะคะแล้วก็ รอนะคะรอให้เขา แตกหลอดมาใหม่นะคะก็เป็นอันว่าส่งได้นะคะเพื่อนๆนี่ นะคะแค่รอให้แตกหลอด ที่สองมามันก็ ฟอร์มเขาจะสวยนะคะฟอร์มทรงต้นไม้ก็คือมี2ใบ3ใบ4ใบก็แล้วแต่นะ ขอให้เขามีหลอดออกมา แต่เมื่อก่อนนะเรารีบกันนะเราอยากได้ต้นไม้นะใบเดียวอย่างนี้เราก็ซื้อแล้วนะคะ300-400จิมก็ยังเคยซื้อนะ ชายชุนนะใบเดียวก็300-400 500ไปแล้วนะคะ พระนครอะไรนี่นางไหมเนาะใบเดียวนี่400นะคะ400 500ก็มีนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วเนาะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ วางลงไปเลยนะคะ แล้วก็กดดินให้มันแน่นๆหน่อยก็ได้นะคะไม่ได้กดจน แรงไปนะคะกดแค่ให้เขาอยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่าดินมัน ไม่แน่นหรอกมีแต่ใบไม้นะคะมีแต่ ใบไม้มีแต่ขุยนะคะ นี่ค่ะไอ้สองต้นเนาะ ต้นที่สามนะคะ มีรากอยู่นิดนึงนะคะ ถ้ามันมีหลอดออกมาแล้วก็คือใช้ได้นะคะถ้าหลอดยังไม่มาเราก็รื้อดูนะคะเพื่อนว่ารากเขาไปได้หรือเปล่านะคะต้นไม้ถ้ามันสลบสลบเงียบๆนะเรารื้อดูรากมันเลยนะคะ มันเป็นงอยๆนะคะรื้อดูรากถ้ารากเขาไม่เดินเขาก็คือเขาไม่แตกหลอดนะถ้ารากเขาเดินดีเขาก็แตกหลอดดีนะปึ๊บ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 เลย อาทิตย์หนึ่งนี่2หลอด3หลอดนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าเขาสมบูรณ์ดีเนาะ นี่ค่ะ จิมก็จะโผล่หลอดนี้เข้าไว้นะ เพราะว่าเขาโผล่มาแล้วนะคะ นี่มองเห็นไหมเนี่ย ถ้าหลอดนี้โผล่มาก็คือใช้ได้นะคะ คือรากเดินนะคะ ค่ะเนี่ยก็ปลูก เอาไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะได้3ต้นเนาะสวยๆ หงหยกนะคะจองแล้วนะคะนี่จองหมดแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะเหลือ2ต้นหรือเปล่าจิมไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูในแชทก่อนนะ <laughs> ลูกค้านะคะเพื่อนๆจิมอยากจะบอกนะคะ ลูกค้าบางท่าน <laughs> จองต้นไม้นะคะบางทีต้นไม้แข็งแรงแล้วนะคะโอนเงินมาแล้วค่ะ โอนเงินมาแล้วแต่ไม่ให้ที่อยู่จิมนะคะ <laughs> จิมก็ไม่รู้จะส่งยังไงนะคะบางท่านจิมขอที่อยู่ก็บอกว่ายังไม่ว่างนะคะ <laughs> ลูกค้าบางท่านนี่ แปลกมากนะคะโอนเงินมาแล้วไม่ยังไม่รับต้นไม้นะคะไม่ใช่อะไรหรอก เคยจิมเคยเจอแต่แบบว่า โอนเงินมาแล้วอยากแต่จะ ถามอยากแต่จะได้ต้นไม้เนาะรีบถามว่าบะต้นไม้ได้วันไหนตอนไหนอะไรรีบขอสลิปขออะไรนะแต่ บางท่านนะโอนมาจิมมี่นะคะโอนมาแล้วจิมใช้เงินจนหมดแล้วค่ะท่านยังไม่รับต้นไม้เลยนะคะถ้ามาดูคลิปวันนี้ก็ <laughs> จิมก็ ไม่รู้ท่านจะว่างอีกหรือเปล่านะคะก็ส่งที่อยู่มานะคะจิม แต่ว่าคุณพี่ก็รับต้นนี้ด้วยนะคะเนี่ยถ้าจะรับ สงสัยเห็นคลิปนี้แล้วจะอยู่อีกแน่ๆอยู่รอต้นนี้แน่ท่านเอาคุณพี่เขาเอาต้นนี้2ต้นนะคะเนี่ยจิมเพิ่งจะแยกเพราะว่าตอนนั้นคุณพี่เกกจองนั้นมันยังไม่โตค่ะมันยังเป็นหลอดเล็กๆอยู่นะคะวันนี้โตก็เลยจิมแยกนะได้มีโอกาสแยกสงสัยจะต้องรออีกแน่ๆเลยเป็นเดือนแน่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> มีนะคะลูกค้าที่โอนเงินมาแล้วไม่รีบเอาต้นไม้นะ จิมเห็นแต่ว่า มีแต่โอนมาแล้วคือจะอยากได้ต้นไม้นะคะ <laughs> ค่ะสำหรับอันนี้จิมยังไม่เอาลงดินนะขออนุญาตแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ให้รากออกมาก่อนจิมจะเอาลงดินเนาะจะแช่ไว้ในน้ำนะคะเพื่อน อ่ะ เอาน้ำไว้แบบไม่ต้องเยอะนะให้มันเป็น บ้านจิมเรียก น้ำเละๆอ่ะนะน้ำเละๆ <laughs> เนี่ยแช่ไว้อย่างนี้นะคะ นี่แช่ไว้อย่างนี้ แช่น้ำเละๆไว้นะคะ นี่ค่ะ แช่ไว้อย่างนี้นะคะของเพื่อนๆเหมือนกันนะของคุณพี่เพื่อนๆเหมือนกันนะคะถ้าเลี้ยงบอนแล้วมันเป็นเหงาหงอยนะคะรื้อขึ้นมานะรื้อขึ้นมาแล้วแช่ไว้อย่างนี้นะคะน้ำเฉะเฉะ เฉะเฉะดินดินอย่างนี้นะคะเหมือนล่อรากเขานะคะเดี๋ยวเขางอกรากแล้วค่อยเอาไปลงดินนะคะเนี่ยทำแบบนี้อันนี้จิมก็ยังไม่ลงปลูกเนาะจะวางไว้ก่อนนะคะ ให้รากงอกก่อนถึงจะปลูกเนาะ พวก3ต้นนี้ก็จะรดน้ำแล้วก็เอาไปลงรางนะคะรางแช่น้ำไว้เพื่อที่เขาจะได้ ฟื้นตัวเร็วให้เขาแช่น้ำอยู่ในน้ำอ่ะบอนสีเขาชอบแช่น้ำนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ รดน้ำไปเลย นี่น้ำซึมเร็วมากนะคะ นี่ตอนวันนี้เราก็ได้3ต้นเนาะเดี๋ยวจิมจะไป ปลูกนะคะวันนี้จะแยก ลูกไม้ลงกระถางนะคะ เป็นลูกไม้ต้นนี้นะเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนนะคะ น้ำซึมเร็ว นี่ค่ะน้ำซึมเร็วมากนี่ค่ะลงไปตรงนี้แล้ว นะ อ่ะจิมจะแยกก็จิมจะเอาลูกไม้ต้นนี้นะ นี่ค่ะเพื่อนๆ <coughs> ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ โตไปน่าจะสวยนะคะลูกไม้นี่กระถางมันเล็กแล้วค่ะจิมจะขอย้ายกระถางแยกย้ายกระถางนะคะ ไปแยกกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆจิมจะใช้กระถางนี้นะคะกระถาง10นะคะเพื่อนๆแยกเนาะ นี่ค่ะขออนุญาต ใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งนะคะ ดินมันเปียกๆนะคะมัน นะคะ จะเอามีดลงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูรากนะคะมาดูรากเขา ว่ารากจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ <coughs> ค่ะนี่ค่ะรากเนาะ รากก็ขาวอยู่เดินดีอยู่นะคะ แล้วก็เอามาลงกระถางเลยจิมจะรองพื้นด้วย ฟางนะคะด้านล่างเนาะอันนี้ก็จะเป็นดินขุยไผ่ดินใบก้ามปูดินใบมะขามนะคะปนๆกันไป นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ สูงขึ้นสักหน่อย นะคะ น่าจะสวยนะลูกไม้ต้นนี้เดี๋ยวจะปลูกกระถางใหญ่ไว้ รอนะคะเพื่อนๆรอให้เขาเป็นหน่อเป็นลูกออกมานะคะเราก็ถ้าอยากได้จำนวนเราก็ เหมือนจิมเคยทำนั่นแหละค่ะก็ตัดจอมนะยกจอมนี้ออกย้ายออกไปนะคะแล้วก็รอ หัวนี่โผล่มาใหม่แล้วก็จะได้จำนวนนะคะจิมจะทำอย่างนี้นะคะจิม เลิกผ่าบอนแล้วนะคะ ถ้าผ่านี่มันจะเพลงแล้วมันจะได้เยอะนะคะมันถ้าทำแบบนี้เราตัดจอมแล้วทำเป็นบอนกอเนี่ย ถ้าเราต้องการแยกแล้วก็งัดไปอย่างนี้เลยเนาะงัดออกไปทีละต้นอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย เง็ดนะคะเง็ดออกไปเลยนะคะทีละต้นอย่างนี้ถ้าเราไม่อยากทำจำนวนหมายถึงว่าไม่มีคนสั่งเนาะเราก็เอาเขาไว้ในกอนั่นแหละให้เขาเป็นกอเป็นพุ่มต่อไปเนาะ พอมีคนมาขอแบ่งแล้วก็แง็ดให้ทีละต้นไปเราไม่ต้อง เราไม่ต้องงัดหมดนะคะ เราให้ ถ้าเราไม่ได้แงะออกมันก็อยู่เป็นกอนะคะเดี๋ยวจิมจะเอามาให้ดูนะคะเพื่อนๆที่เป็นกอแล้วนะที่เราไม่ต้องการงัดแล้วนะคะนี่นะคะแล้วก็ได้ อีกต้นหนึ่งแล้วนะคะทีนี้เราก็รอให้เขาเป็นหัวที่สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆหัวที่สมบูรณ์มีเขี้ยวมีหน่อนะคะ เราถึงจะทำการ ตัดจอมนะคะเพื่อที่จะทำบอนกอนะคะเพื่อนๆนี่ไปต้นหนึ่งแล้วนะคะ รดน้ำนะคะ เพื่อนๆเนี่ยพามาดูต้นนี้นะคะอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะอันนี้เป็นผีเสื้อสมุทรนะคะที่จิมผ่าตัดจอมนะคะนี่ผ่าให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้แงะไปหลายต้นแล้วนะคะแงะนะคะแงะออกไปเป็นเกือบ10ต้นแล้วละมั้งนะคะเพื่อนๆนะอยู่ด้านนอกอ่ะ ยังไม่ถึง10หรอกประมาณ 5-6 ต้นนะ 5-6 ต้นนี่แหละ 5-6 ต้นถึงอยู่นะคะแล้วก็ ขายไปบ้างแล้วนะคะนี่ อันนี้คือหัวเขานะคะที่ออกมาใหม่นะคะนี่ถ้าเรา เพื่อนๆถ้าเราไม่งัดนะคะไม่แงะออกไปทำจำนวนนะเพื่อนๆดูนะออกมานะคะนี่ 1 2 3 4นะคะ5 6 7 8 9 10 11นะคะ11ต้นเลยนะคะ คือ ที่มันโผล่มานี้ที่จิ๋มงัดไม่ได้นะคะเพราะว่า หน่อเขานี่ ออกมาจากด้านล่างค่ะเพื่อนๆจิ๋มเพราะว่าจิ๋มตอนเอาจะเอาลงฝังนะจิ๋มเห็นแล้วว่ามันมีหน่ออยู่ด้านล่างมันอยู่หัวอยู่อย่างนี้ใช่ไหมหน่อมันอยู่ด้านล่างหัวเลยอะค่ะ หน่อมันอยู่ข้างล่างอะแล้วมัน ขึ้นมาข้างบนนะคะแล้วทีนี้มันจะมองไม่เห็น ต้นเห็น รากเขาอยู่ตรงบริเวณนี้มันไม่เหมือนต้นพวกนี้คือมันงอกตรงนี้เลยมันเราจะมองเห็นแล้วเรางัดได้แต่พวกที่ลงมาจากขึ้นมาจากด้านล่างนี่เรามองไม่เห็นต้นเขา มีทางเดียวคือเรารื้อหัวขึ้นมาแล้วงัดถึงจะได้นะคะ นี่คือเราไม่อยากรื้อเขาเราก็ถ้าไม่มีใครสั่งนะเราก็ปล่อยเป็นบอนกอก็คือเขาจะเป็นบอนกอแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่คือจะเป็นกอแล้วนะคะเนี่ยอันนี้คือส่วนหัวเขานะคะ อันนี้เป็นผีเสื้อสมุทรนะคะเพื่อนๆต้นผีเสื้อสมุทรนะคะนี่ นะคะนี่คือหัวของเขานะหัวใหญ่เนาะให้เพื่อนๆดูแล้วหัวใหญ่เท่ากำปั้นนะ นี่ถ้าเราไม่งัด ไม่เบ่งเขานะคะก็จิมก็จะปล่อยต้นที่จิมงัดไปแล้วอันนี้ก็คือไว้ก่อนนะคะนี่ค่ะสวยมากนะคะเพื่อนๆนี่กัดสีมาเลยอันนี้ส่วนหัวนะนี่คือส่วนจอมนะคะนี่ส่วนจอมนะคะนี่ หลอดมาอีกแล้วนะคะ โตเร็วมากแข็งแรงสมบูรณ์มากนะคะเพื่อนๆเนี่ยอยู่นอกตู้นะคะแล้วก็เป็นบอนโบราณบอนไทยเนาะ ค่ะนี่คือส่วนจอมเขาค่ะเนี่ย สวยมากจิมชอบมากเลยนะคะผีเสื้อสมุทรนะ ผีเสื้อสมุทรก็สมัยก่อนก็ราคาแพงมากนะคะ ต้นเล็กๆนี่เป็นพันเหมือนกันนะคะแพงนะจับต้องไม่ได้นะคะผีเสื้อสมุทรทุกวันนี้ก็ยังแพง แพง ราวๆกับชายชนเลยนะคะผีเสื้อสมุทรนะจิมเห็นบางเจ้าขายอ่ะ จริงๆนะคะเนี่ยแพงเหมือนกันนะ300-400เหมือนกันนะต้นเล็กๆอ่ะผีเสื้อสมุทรนะคะนี่ก้านจะดำนะมีสะพานนะคะเพื่อน นี่ค่ะอันนี้เป็นผีเสื้อสมุทรเนาะราชาวดีอีกจะลายหนึ่งนะคะราชาวดีก็ กระดูกเขาจะดำตรงนี้นะคะราชาวดีเนี่ยตรงนี้เขาจะดำนะคะ ดำแล้วก็เขาจะมีเปลือกอันนี้เขาจะสีชมพูกระดูกเขาชมพูนะคะ นี่เนาะนี่ให้เพื่อนๆดูนะคะที่เป็นกอแล้วนะคะนี่ค่ะ สวยมากอันนี้จะกลายเป็นกอแล้วนะคะถ้าไม่ได้แบ่งได้แยกเขานี่คือเป็นกอแน่นอนนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆส่วนนี้ก็จะเป็นหงเหินนะคะเนี่ย อันนี้เป็นหงเหินนะคะโผล่มาก็ หลายต้นอยู่เนี่ย1 2 3 4นะคะ5ต้นนี้ <laughs> ก็โผล่มาเยอะอยู่นะคะถ้าเราไม่ทำการงัดเขานะคะ เขาก็จะเป็นบอนกอทันทีเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่อยู่ตรงนี้นะใกล้กันกับผีเสื้อนะคะ บอนกอเนาะ เดี๋ยวจิมจะถ่ายทำเป็นหน้าปกนะคะนี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหงสุวรรณหงสุวรรณจิมงัดไปแล้ว2-3ต้นนี่โผล่มาใหม่แล้วนะคะ นี่2 3โผล่มาใหม่แล้วเนาะ สรุปวันนี้นะคะก็มาพาเพื่อนๆมาแยกต้นไม้นะแล้วก็มา พาเพื่อนๆมาดูบอนที่มันเป็นบอนกอนะคะมันโผล่มานะคะสวยแค่ไหนนะมันเป็นกอนะถ้าเพื่อนๆไม่แยกไม่งัดเขานะคะ เขาก็จะกลายเป็นกอแบบนี้แหละเพื่อนๆลองทำดูเนาะ สวยมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มารับชมเนาะนี่นะนางเสือดาวนี่ ยังไม่โผล่ลูกมานะคะนางเสือดาวนี่ก็ห่วงลูกอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าโผล่ลูกมาสักต้นกิ่งก็จะทำการ ทำจอมตัดจอมนะคะจะได้จำนวนเป็นกอนะคะจะได้ลาย พลอยอย่างนี้เลยถ้าเป็นพุ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มารับชมเนาะ ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ